นี่คือสามประโยคที่บ่งบอกว่าเขารู้สึกแย่ เวลาคุณคุยกับใครก็ตาม บางครั้งคุณไม่รู้ใช่ไหมครับว่าใจจริงเขารู้สึกอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณรู้นะครับว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกแย่อยู่หรือเปล่าเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถวางแผนได้ว่าคุณจะทำยังไงต่อ คุณจะคุยกับคนนี้ยังไง ซึ่งวันนี้ผมก็เลยมีสามประโยคนะครับที่ถ้าเขาพูดสามประโยคนี้มาปุ๊บเนี่ย แปลว่าเขากำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ ประโยคแรกก็คือ ใช่สิ ฉันมันจุดๆๆเช่นยังไง เช่นสมมติว่าคุณคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ แล้วเพื่อนก็ตัดพ้อแบบว่า ใช่สิ ฉันเรียนไม่เก่ง ใช่สิ ฉันไม่ใช่คนที่เขารู้สึกดีด้วย อะไรแบบนี้นะครับ นี่มันคือสัญญาณที่บอกแล้วว่าเขากำลังรู้สึกแย่อยู่ในใจ เขารู้สึกว่าเขาดีไม่พอ เขารู้สึกด้อยนะครับ และประโยคที่สองก็คือ ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย คุณประโยคนี้เนี่ย ถ้าเขาพูดประโยคนี้ปุ๊บเนี่ย แปลว่าเขารู้สึก รู้สึกเดียวดาย รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกว่าทำไมไม่มีใครมาเข้าข้างเขาเลย เขาไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเขาจริงๆ ซึ่งสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะครับ ถ้าเขาพูดประโยคนี้คือการที่คุณถามเขาว่า เออ แล้วเธอรู้สึกยังไงล่ะ อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็รับฟังนะครับ แล้วก็พยายามรับฟังด้วยใจจริง พยายามคิดว่า เออ เราจะปลอบใจเขาได้ยังไงดีนะครับ และประโยคที่สามก็คือ เหมือนเราถูกโชคชะตากลั่นแกล้งเลย ถ้าเขาพูดแบบนี้นะครับ แปลว่าเขารู้สึกว่าใครก็ตามอยู่รอบข้างเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกแย่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม เหตุบังเอิญหรืออะไรเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแย่มาก และวิธีการที่คุณจะรับมือกับสิ่งนี้นะครับ คือการที่คุณพยายามอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็พยายามทำให้เขาเห็นเลยนะครับ ว่าคุณ support เขาคุณช่วยเหลือเขาไม่ว่าเขามีปัญหาอะไรก็ตาม นี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเควินจากเพจอ่านใจได้ไม่ต้องใช้พรสวรรค์ขอบคุณครับ